เข้าใจไหมพอคุยกับเด็กเนี่ยโดยเฉพาะการสอดแทรกเรื่องศีลธรรมเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงคุณต้องเริ่มที่นิทาน แล้วถ้าลูกยังเล็กนะคุณต้องพยายามเนี่ยคุยกับเขา ลูกเนี่ยตอนถ้าช่วงนี้อ่ะสี่ห้าหกขวบเนี่ยคุณคุยกับเขาได้เนี่ยคุณรีบเอาเอา concept พวกนี้เนี่ยนะอัดให้เขา อัดให้เขาเข้าใจไหม เพราะว่าถ้าเขาโตถึงวัย teen แล้วเขาไม่คุยกับพ่อแม่ละเขาจะคุยกับเกมคุยกับคอมพิวเตอร์คุยกับเพื่อนคุยกับ Facebook พ่อแม่ก็ไม่คุยเข้าใจไหมฉะนั้นคุณต้องพยายามอัดเนี่ยฐานให้เขาแน่นตั้งแต่ตอนเล็กๆที่คุณคุยกับเขาได้โดยเริ่มเอานิทานพวกนี้เนี่ยสอดใส่ให้เขาเนี่ยแล้วก็พยายามเนี่ยคุยอันนี้คุณต้องมีแท็กของตัวเองคุณต้องมีวิธีการของตัวเองนี่คือขั้นตอนแรกนะคะฉะนั้นภาคศีลธรรมนี่ถ้าใครเอ่อ ถ้าใครที่จะ เอาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคุณสั่งได้นะคะ The Moral Diet แล้วก็ The Law of Karma แล้วก็หลังจากนี้คุณจะต้องมาสู่ภาควิปัสสนาภาควิปัสสนาก็คือภาคนี้ ภาควิปัสสนาก็คือจะต้องมานั่งสอนกันต่อหน้าต่อตาถ้าใครมานั่งแม่เนี่ยไม่ได้คุณต้องเข้าไป YouTube หรือไม่งั้นก็ซื้อชุดภาควิปัสสนา ซี ดี สิบแผ่นดิฉันไปสอนให้คุณที่บ้านนะคะก็เปิดเนี่ยแล้วก็ตรงไหนไม่เข้าใจคุณก็เปิดกลับไปกลับมาเนี่ยตรงนี้อ่ะสำคัญทำเท่านี้ก็เท่ากับเป็นการเนี่ยเอาเจอรี่ นะคะเอาเจอรี่พวกนี้เนี่ยออกมา ให้มันน้อยลง เข้าใจไหมให้มันน้อยลง นะคะเพื่อที่จะมากอบกู้เนี่ยอิสรภาพเนี่ยกลับคืนมาได้นี่คือขั้นตอนนะคะฉะนั้น <coughs> แล้วก็เดี๋ยวขอถือโอกาสเนี่ยเออแนะนำหนังสือเลย อย่างเล่มนี้นี่ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเล่มหัวหอก หนังสือของดิฉันจะมีแยกเป็นอย่างนี้คือภาค introduction แนะนำหนังสือแนะนำว่า concept ของศุภวรรณ กรีนเนี่ยคืออะไรถ้าภาคภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยนะคะเนี่ยไอน์สไตน์ถามพระพุทธเจ้าตอบเนี่ย The New Edition ตรงนี้เนี่ย เล่มนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไป อ่ะนวดที่ขมับก่อนนวดขมับ ช้าๆ เอาสติตรึงที่ฐานเลยนะคะใช้ตาใจมองลมหายใจมองการเคลื่อนไหวมองความรู้สึก นวดใบหู ตบใบหน้าตบตบตบ ตบแขน อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง ตบขา โอเคค่ะ อ่ะ กินยาสองเม็ด ดูลมหายใจ ดูความรู้สึกส่วนกาย หายใจลึกๆ เนี่ย เอาสติมาตรึงที่ฐาน ตาใจของเราคือตาแห่งสติ ฐานของสติคือลมหายใจ คือการเคลื่อนไหวถ้ามี คือความรู้สึกส่วนกาย เนี่ย เอามาตรึงแค่นี้ ซึ่งดิฉันก็มาแปลงเป็นพาตัวใจกลับบ้าน ทำเช่นนี้นะคะ เจอรี่ก็จะค่อยๆออกไป เจอรี่เนี่ยในหัวในใจก็จะค่อยๆน้อยลง เจอรี่ของเราจะไม่น้อยลงเองโดยธรรมชาติ เพราะปัญหาเก่าไปปัญหาใหม่มาเสมอ ฉะนั้น เรื่องสติปัฏฐาน เรื่องพาตัวใจกลับบ้าน เปรียบเหมือนทางลัด ทางลัดเนี่ยที่จะช่วยให้ก้อนทุกข์ของเราอ่ะมันหายไปเร็วขึ้น คือความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยที่จริงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นกฎธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวมันก็ต้องไป แต่มันอาจจะใช้เวลานานหลายๆชั่วโมง หลายๆวัน หลายๆอาทิตย์ หรือหลายๆเดือน บางทีเป็นหลายปีก็ได้ อย่างเช่นความ ความเศร้าในผู้ที่เรารักมากจากไปเศร้า เศร้าอยู่เป็นเดือนเป็นปีบางที ตัดใจไม่ได้ตรอมใจ นะคะ ซึ่งมันเป็นความหนัก ที่เราต้องแบกอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าใครสามารถกินยาแก้ทุกข์ ของพระพุทธเจ้าเป็น พาตัวใจกลับบ้านเป็นเนี่ยก้อนทุกข์เนี่ยที่เคยแบกอยู่นานๆเนี่ย มันก็จะหดสั้นลง ก้อนเล็กลงสั้นลงสั้นลง เหลือเพียงไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาที แป๊บแป๊บหายได้แป๊บแป๊บหายได้ นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือความอัศจรรย์อย่างยิ่ง ของความรู้ เรื่องสติปัฏฐานสี่ของพระพุทธเจ้า เป็นยาแก้ทุกข์ขนาดที่เจ๋งมากเลย ที่ดิฉันเนี่ยอยากให้มนุษย์ทั้งโลกได้มีโอกาส รู้และสามารถนำมันมาใช้ เพราะมันเป็นเรื่องง่ายมาก มันไม่ใช่ยาก มนุษย์ทุกคนเนี่ยพกยาสามเม็ดติดตัวทั้งสิ้น ทั้งสิ้น แต่ เขาไม่รู้ มนุษย์ทุกคนหายใจเคลื่อนไหว มีความรู้สึกส่วนกายทั้งสิ้น แต่ระดับสติของเขาอะเป็นระดับสติแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นระดับสติของการสร้างปัญหาชีวิต ก็คือหายใจไปก็บ่นไป หายใจไปก็คิดมากไป หายใจไปก็วิตกกังวลไป วางแผนไป เนี่ยไอน์สไตน์ถึงบอกว่า เราไม่สามารถที่จะใช้ระดับความรู้สึกตัวที่สร้างปัญหา เพื่อมาแก้ปัญหาชีวิต ระดับความรู้สึกตัวที่สร้างปัญหาคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลก คนเดินถนนทั่วไป แต่ความรู้สึกตัวล้านเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกตัวที่แก้ปัญหาชีวิต และความรู้สึกตัวล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือความรู้ของพระพุทธเจ้าในเรื่องสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เรื่องเดียวกัน แต่ไอน์สไตน์พูดเรื่องนี้โดยที่ไม่รู้เรื่องสติปัฏฐานนะ คำพูดของเขาอะเป็นคำพูดกลางๆที่ครอบจักรวาล ดิฉันเรียกว่าลากมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่ แก่เรื่องสติปัฏฐานของพระพุทธเจ้า นะคะ ฉะนั้นจึงขอให้ พยายามเนี่ยเข้าใจ อ่ะตบขาลงไปฟาดลงไปฟาดลงไปแรงๆ อ่ะโอเคนะคะ อ่ะดูนะ คุณเห็นไหมว่าความเจ็บ อยู่ที่ตัวกาย เห็นชัดเจนไหม ความเจ็บอยู่ที่ตัวกาย แต่ตัวใจอ่ะตัวใจเป็นธาตุรู้ วิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุ แปลก็คือธาตุรู้ รู้อะไร รู้ความรู้สึก รู้ความเจ็บ รู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหว เห็นไหม เนี่ยเรามาทัวร์ข้างใน แล้วคุณเห็นชัดไหม ความเจ็บ อยู่ที่ตัวกาย แต่ตัวใจซึ่งเป็นธาตุรู้ มันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บเลย มันสามารถมองความเจ็บที่ตัวกายได้อย่างอร็ดอร่อย เนี่ยสามารถมองความเจ็บที่ตัวกายได้อย่างอร็ดอร่อย แต่ความเจ็บของตัวใจอ่ะมาจากไหน มันมาจากเจอรี่ของเรา เจอรี่ตัววิตกกังวล คิดมากฟุ้งซ่าน โกรธเกลียดอิจฉา พวกนี้อ่ะ คือเชื้อโรค ที่มาเกาะ ตัวใจ ของเรา ทำให้มนุษย์เนี่ยเจ็บเป็นเด้งที่สอง และความเจ็บเด้งที่สองตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แก้กันง่ายๆ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของนามธรรม เรื่องของพลังงานทั้งหมดเลย ที่มีการมาแก้ที่ต้นตอที่จะเอาเจอรี่เนี่ยที่มันกำลังทิ่มแทงเราเนี่ยออก ออกจากบ้านของเราไป ไม่มี มีแต่ความรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น นะคะ มีแต่ความรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ที่เรียกว่ามีความถูกต้องแล้วมันง่ายๆ เพียงแค่ยกระดับการรู้สึกตัวขึ้นมาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ไม่คิดอย่างอื่นเท่านั้นเองอ่ะ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย กลายเป็นยาแก้ทุกข์กลายเป็นบ้านของใจ ทันทีเลย ทันทีเลย นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดิฉันต้องการให้คุณเห็นว่า มนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยกำลังเจอปัญหาที่ใหญ่มาก ก็คือปัญหาเรื่องจิตใจเนี่ยเรื่องสติแตกซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายเนี่ย แล้วเขาแก้ไม่ได้รัฐบาลแก้ไม่ได้ไอ้ World Health Organization แก้ไม่ได้ เพราะขาดภูมิปัญญาที่ถูกต้อง จึงปล่อยให้คนบ้าทั้งหลายเดินกันถนนเนี่ยเต็มไปหมด แล้วมองไม่ออกด้วย มองไม่ออกด้วย โรคทางใจเนี่ยมีความร้ายแรงมากกว่า นะคะ ร้ายแรงมากกว่า ทั้งๆที่ตัวกายไม่มีบาดแผลอะไรทั้งสิ้น ไม่มีแผลเลยสักนิดเดียว แต่ถ้าใครที่ตรอมใจตายที่ข้างในเนี่ยตัวใจถูกเจอรี่เนี่ยซัดซะจนทิ่มแทงซะจนเจ็บปวด จนมันตายแล้วเนี่ย แม้ตัวกายเนี่ยไม่มีบาดแผลแม้นิดเดียว คนคนนั้นก็ยังไปฆ่าตัวกายตายได้ เพราะตัวใจเนี่ยมันตายแล้ว ตรงนี้ ต้องการให้เห็นถึงความร้ายกาจ อย่างยิ่งของเจอรี่ ที่ถ้าเรารู้ไม่เท่าทันมันแล้วเนี่ยเราเสร็จมันเลย ฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะต้องมองชีวิตเนี่ยแบบใหม่แล้ว ความรู้ที่ดิฉันเนี่ยให้คุณในวันนี้พรุ่งนี้นะคะ ดิฉันฟันธงให้ ดิฉันไม่อ้อมค้อมตรงไปตรงมา มันอาจจะเจ็บปวดเพราะเราพูดความจริง ความจริงเป็นเรื่องเจ็บปวดแน่นอน แต่ตรงนี้ดิฉันต้องการให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จึงจะคุ้ม สองวันนี้เนี่ยถ้าคุณฟังเข้าใจชีวิตของคุณจะต้องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่เคยปี๊ดปี๊ดปี๊ดวิดวาดวิดวาดอะไรอะไรแต่อะไรเนี่ยวุ่นวายไปหมดเนี่ยกลายเป็นคนที่ เงียบลงสงบลง in control มากขึ้น อดทนมากขึ้นสงบมากขึ้นพูดน้อยลงไม่ปี๊ด นี่คือสิ่งที่ ถ้าคุณเข้าใจคุณจะต้องเปลี่ยนให้ได้อย่างนี้ เพราะความรู้นี้สามารถช่วยให้คุณเปลี่ยนได้จริงๆแต่ถ้าคุณฟังสักแต่ว่าฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ได้ทำตามเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือยังเข้าไม่ถึงใจชีวิตของคุณก็เนี่ยย่ำอยู่กับที่ก็ ก็ท่องเที่ยวอยู่ในโลกของเจอรี่ในป่าดำป่าสีชมพูอะไรก็ว่าไป พูดง่ายๆก็คือโง่ต่อไป ยังไม่ได้ออกจากป่าเลยยังไม่ได้ฉลาดขึ้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสเองนะคะว่า คนฉลาดในโลกนี้มีจำนวนเท่าเขาโค คนโง่ในโลกนี้มีจำนวนเท่าขนโค ฉะนั้นคนที่มีโอกาสเนี่ยมาฟังเรื่องที่จะทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นเนี่ยมีน้อย ไม่ว่ายุคสมัยไหนมีน้อยทั้งสิ้น คนที่มีบารมีบุญบารมีทางธรรมอย่างแท้จริงเท่านั้นนะที่เคยสร้างสมกันมานะคะ จึงจะมีโอกาสเนี่ยมานั่งฟังเรื่องเช่นนี้ที่จะสามารถทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากดำเป็นขาวหน้ามือเป็นหลังมือได้ แล้วก็จะทำให้ชีวิตนี้สงบสุข in control เนี่ยมากขึ้น คุณก็จะได้ชีวิตกลับคืนมา you got your life back ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตที่แท้จริง คุณอย่าไปหลอกตัวเองว่าฉันมีเงินมีบ้านใหญ่โตมีงานการที่ดี เนี่ยเป็นเรื่องหลอกตัวเองทั้งสิ้น เพราะเรื่องพวกนี้เหรอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แค่อุกาบาตเนี่ยมาทะลุโลกเนี่ย คุณก็เสร็จแล้ว เข้าใจไหม เศรษฐกิจล้มละลายเนี่ย โรคระบาดทั้งโลกเนี่ย มันก็หมดแล้วทุกอย่างไม่เหลือ ฉะนั้นคุณอย่าไปหลับไหลนะคะ คุณต้องตื่น รีบตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบช่วยตัวเองเนี่ยให้มีความแข็งแกร่งในภายในนะคะ in control ที่จะเป็นที่พึ่งของตัวเองเนี่ยได้อย่างแท้จริง เมื่อเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะได้ไม่เป็นทุกข์ แม้อยู่ก็อยู่อย่างเป็นสุข แม้จะต้องตายก็ยังตายอย่างเป็นสุข ความตายไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ ไม่ใช่เลย ไม่ต้องกลัวตาย แต่ต้องให้แน่ใจว่าก่อนที่คุณตายเนี่ย คุณต้องเอาภูมิปัญญาทางธรรมพวกนี้ไปก่อน ที่จะทำให้หูตาสว่างก่อนที่จะตาย อย่าตายในขณะที่มืดมืด คนจีนโบราณนะคะ จึงมีคำคมเช่นนี้ว่า ฉันขอไปตายกับผู้รู้จริง ยังดีกว่าขอไปใช้ชีวิตหนึ่งพันปีกับคนที่ยังโง่เขลาเบาปัญญาตบท้อง แล้วก็ตบขา โอเคค่ะ ดูให้ชัดเจนนะ ความเจ็บอยู่ที่ตัวกาย แต่ตัวใจไม่เจ็บ ตัวใจสามารถมองความเจ็บที่ตัวกายได้อย่างอร็ดอร่อย อย่างเป็นสุข สงบ ตรงนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ถ้าคุณเห็นได้อย่างนี้ไม่ธรรมดา คนเดินถนนทั่วไปที่ไม่เคยฝึกฝนเรื่องนี้เขาจะฟังคุณไม่เข้าใจ แต่ถ้าคุณฝึกแล้วคุณเห็นชัดเจน ตรงนี้เรามาทัวร์กัน ฉะนั้นในตรงตัวใจเนี่ยธาตุรู้เนี่ยตรงนี้คือธาตุรู้วิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุตัวใจตัวนี้เนี่ย มันจะเจ็บก็เพราะเจอรี่มาทำให้เจ็บ เจอรี่คือความคิดความจำความรู้สึก คือตัวเชื้อโรคที่มันมากัดมาทิ่มมาแทงมาแทะมารุมกระทืบตัวใจให้เจ็บ ฉะนั้น เราจะต้องฝึกพาตัวใจกลับบ้านเอาสติตรึงที่ฐาน ใช้ตาใจมองลมหายใจมองการเคลื่อนไหวมองความรู้สึก เพื่อที่จะกันให้เจอรี่ออกไป นอกบ้าน มันจะได้ไม่เข้ามารังแกตัวใจของเรา ดังนั้นตัวใจของเราก็จะปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข แม้อยู่ในท่ามกลางความ ความลำบาก แม้มีความตายมารออยู่ข้างหน้าเราก็ไม่เป็นทุกข์เราก็ยังเป็นสุขได้ ตรงนี้คือความอัศจรรย์คือความสุดยอด แห่งความดีงามถูกต้องของความรู้วันนี้ในเรื่องสติปัฏฐานสี่ ฉะนั้นตรงนี้คุณไม่ต้องคิดมากละ คุณทะลุไปเลยแล้วก็เนี่ย มาให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ยได้ดีขึ้น เดี๋ยวดิฉันจะให้ทุกท่านนั่ง นิ่งๆนะคะดูลมหายใจ อยู่กับความเงียบ อีกสามนาที ทำให้คุณกลายเป็นคนร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์ ที่ถึงจุดหนึ่งแล้วคนจะอิจฉาคุณ ว่าคุณทำใจได้ยังไงทั้งๆที่ปัญหาชีวิตเนี่ยมากโขเช่นนี้ ทำใจได้ยังไงยิ้มออกได้ยังไง แต่คุณจะทำได้ถ้าทักษะของคุณเนี่ยดีขึ้น เก่งขึ้น ฉะนั้นการอบรมในรอบเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด หนึ่ง คุณรู้จักตัวใจซึ่งเป็นตัวจริง สอง คุณรู้จักว่าจะพาตัวใจกลับบ้านอย่างไร เนี่ยเท่านี้พอละรู้เท่านี้ก็พอแล้ว ตรงนี้มันจะต้องไปด้วยกันมันก็เลยมันก็เลยเป็นสุขได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ตัวกายอยู่ตรงไหนตัวใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นตัวใจใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเห็นไหมคำพูดภาษาไทยเราเนี่ยเจ๋งมากเป็นภาษาสภาวะ ใจลอยนะเจอรี่เนี่ยพาใจของเราลอยไป ฉะนั้นใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวพอไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเกิดสภาวะแตกแยก fragmentation พอ fragmentation มันไม่สมดุลก็เลยเกิดความทุกข์เข้าใจไหมเกิดความไม่สมดุลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเดินถนนทั่วไปที่ไม่รู้เรื่องสติปัฏฐาน เขามีมิจฉาสติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงพอเข้าใจไหมฉะนั้นคุณจะต้องฝึกแบบสัมมาสติล้านเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นเรื่องของทักษะเป็น skill เหมือนขี่จักรยานขับรถทำกับข้าวฝึกภาษาดัตช์พวกนี้เป็น skill ทั้งสิ้น skill นี่หมายความว่าทำบ่อยๆแล้วจะเก่งเอง ทำบ่อยๆแล้วจะเก่งเอง ฝึกภาษาดัตช์เนี่ยโอ้โหปีแรกที่คุณมาเนี่ยยากจะตายแต่ฝึกพูดไปบ่อยๆพูดไปบ่อยๆสิบปีเก่งเองเข้าใจไหมขับรถก็เช่นกันอันนี้ก็เช่นกันนะคะตอนแรกเนี่ยมีหลุดบ้างนะหลุดบ้างติดบ้างหลุดบ้างติดบ้างไม่เป็นไรแต่ทำไปบ่อยๆคุณจะสามารถทำได้ดีขึ้นถ้าคุณเนี่ยเอาสติอยู่กับฐานได้ดีขึ้นนะคะความสุขก็มากขึ้นแต่ถ้าคุณทำได้น้อยหรือคนทำไม่ได้เลยมันก็เป็นทุกข์ไป แต่ถ้าทำได้คุณก็เป็นสุขมันก็มีแค่นี้เอง นะคะมีแค่นี้เองฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถ้าคุณจับหลักการนี้ได้นะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรอย่างไรไม่จำเป็นจะต้องนั่งเฉยๆนะคะเดี๋ยวเราไปข้างนอกเนี่ยออกกำลังกายพวกนี้เนี่ยคุณก็เอาตาใจอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกตลอดเวลาก่อนเลยเนาะว่าเรากำลังนั่งอยู่นะคะท่าแรก ท่าแรกคือท่าตีพุงนะคะท่าตีพุง เนี่ยท่าตีพุง คือท่าย่อยอาหารนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะยืนห่าง นะอ่ะเสร็จอันนี้ท่าที่หนึ่งท่าตีพุง ท่าที่สอง จะเป็นท่าแกว่งแขน เนี่ยแกว่งแขน นะคะคุณแกว่งไปแล้วเสร็จแล้วก็งอเข่าสร้างจังหวะ งอเข่าสร้างจังหวะ เดี๋ยวเราจะทำแบบหลับตา ท่านี้ดิฉันจะเรียกว่าท่าแกว่งแขน นะคะเสร็จแล้วก็ท่าเขย่าแขนเขย่าแขนเนี่ยงอข้อศอกนะคะแล้วก็ทิ้งลงไปแล้วทำต่อเนื่องกันก็อย่างนี้งอเข่าหลังตรง เวลาทิ้งไปเนี่ยนะให้หัวไหล่เนี่ยนะทิ้งลงไปจริงๆ ทิ้งลงไปจริงๆเนี่ย ท่าหนึ่งเราจะทำสักประมาณห้านาทีแปดนาทีนี่คือท่าเขย่าแขนนะคะแกว่งแขน เขย่าแขนแล้วก็ท่าสุดท้ายท่าตบลม ตบลมเนี่ยตบลงไปตรงนี้ทิ้งลงไปตบลงไปอย่าอย่ามาตบอยู่ตรงนี้นะตบข้างล่างเนี่ยตบอย่างนี้ พอตบแล้วหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาเป็นการถ่ายเทพลังงานเนี่ยไปตามจุดพลังงานเนี่ยนะคะแล้วถ้าเรามีเวลาเหลือเนี่ยเราจะมาเอ่อ สิบแปดท่าไทเก๊กสิบแปดท่าได้ โอเคนะคะสี่ท่า จะทำอยู่ท่าหนึ่งประมาณเนี่ยแปดนาที ในขณะที่ทำเนี่ยจะให้ทำแบบหลับตาเนื้อ ในช่วงแรกเนี่ยหลับตาเนื้อเพื่อต้องการให้คุณเนี่ยเห็นทัศนียภาพภายในที่ชัดเจน ตาใจหรือตาแห่งสติเนี่ยนะคะ ตาใจหรือตาแห่งสติเนี่ยจะอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกอะไรชัดเจนอยู่ที่ตรงนั้น นะคะพอคุณทำลงไปแล้วเนี่ยมันจะเด่นเนี่ยฉะนั้นคุณก็อยู่กับเนี่ยไอ้ที่เด่นๆตรงนั้นแค่นั้นเองแล้วถ้ามีเจอรี่เนี่ยเข้ามาบ้างคุณต้องรู้ตัวให้เร็ว พอเจอรี่เข้ามาเริ่มที่จะคิดฟุ้งอะไรต่อไปเนี่ยรู้ตัวไม่เอา ปล่อยออกไปทำใจกล้าๆปล่อยไปแล้วก็เอาสติตรึงที่ฐานอีกเนี่ยทำอย่างนี้บ่อยๆนะคะอย่าไปโกรธตัวเองนะว่าฉันฟุ้งอีกแล้วฉันอะไรไม่ต้องทิ้งไปเลยทิ้งไปแล้วก็กลับมาตรงนี้ทันที ทิ้งไปแล้วกลับมาอย่างเงี้ยทำบ่อยๆเข้าใจนะคะทำแค่นี้เองอะ